กว่าข้างในหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ ไป เดี๋ยวยายขอไปอาบน้ำก่อนเด้อ แล้วค่อยมาทำกับข้าวกัน พี่หมื่นเขาก็เตรียมเช็ดเก้าอี้ข้างนอกนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะจัดโต๊ะข้างนอกหรือจัดข้างใน พยากรณ์อากาศบอกฝนตก นะคะ 11 โมงแล้วเพื่อนๆ แขกยายมาตอน 5 โมง 5 โมงเย็น ยายทำความสะอาดเสร็จแล้วลงห้องใต้ดินไปหาอาหาร ยายไม่รู้มากันสี่คนหกคนกับเรา ยายยังไม่รู้วันนี้จะทำเมนูไทยทั้งนั้นเลยนะคะ ไทยแบบไม่ไทย 100% อะไทยผสมฝรั่ง <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำ ยายคิดไว้ตั้งหลายเมนูนะ อันนี้หมู ยายคิดว่าจะทำลาบ แต่ว่าคิดไปคิดมาลาบใส่ข้าวคั่วยายก็เลยบอกว่า จะทำเป็นยำ ทำเหมือนลาบมันอะไรเนาะสับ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 แล้วก็บีบมะนาวเหมือนยำอะนะยายคิดว่าแบบนั้นเขาจะกินมากกว่าลาบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ยังลังเลเนาะส่วน อันนี้ไก่ ไก่จะทำสองเมนู ก็เมนูหนึ่งผัดขิง อีกเมนูหนึ่งกำลังว่าจะว่าต้มยำหรือว่าจะต้มขาไก่ ต้มข่าไก่นะ เออ จะเอาอันไหนดี เนาะผัดไก่ผัดขิงแล้วก็ต้มยำหรือต้มข่าไก่นี่เออไปแล้วนะ ส่วนอันนี้ปลา ปลายายก็คิดว่าจะทำห่อหมกเนาะถ้าทำห่อหมกไอ้นั่นทำต้มยำดีกว่า แต่ก็มันเยอะเกินเนาะหนึ่งห่อหมกสองไก่ผัดขิง ต้มยำ ลาบ แล้วก็จะตำแตง คราวที่แล้วเขามายายตำแตงให้เขากินเขาชอบเนาะเออ ไก่ผัดขิง ต้มยำหรือว่าต้มข่า ลาบ แล้วก็ ห่อหมก แล้วก็ตำแตง ทุกอย่างกินกับข้าวนะ ปกติเขาจะกินกับพวกมันฝรั่งมันอะไร ยายก็เลยทำเป็นข้าว ไม่ทำข้าวผัด คราวนี้ทำข้าวเปล่า แล้วก็อันนี้ก็คือยาย ไอ้หอมญี่ปุ่น คิดว่าจะเอามาใส่ต้มยำนี่แหละ ให้มันอร่อยๆ อันนี้เห็ด ก็จะเอาไว้แบ่งใส่ต้มยำกับ ไก่ผัดขิง ส่วนอันนี้ ราสเบอร์รี่ เอาไว้กินกับไอติมตอนตบท้ายนะคะ ราสเบอร์รี่ป่ะเนี่ย ใช่ป่ะเนี่ย ใช่ไหม เออ ใช่ นี่ อันนี้สองอย่างนี้เอาไว้กินกับไอศกรีมเนาะ ยายก็กำลัง ถ้าอันนี้ เอานี่ต้มยำดีกว่าเนาะ แล้วก็ทำห่อหมก มันก็หลายอย่างเกินนะเพื่อนๆ ดูก่อน อันนี้คือวางแผนไว้เฉยๆเนาะ ไป เดี๋ยวยายจะไปเข้าสวนไปตัดดอกไม้มาจัดแจกันก่อน อันนี้รอให้มันหลังเที่ยงค่อยทำเนาะ จัดแจกันไว้ก่อน ว่ามาตัด แหนไม่ออกดอกไม้ มาเก็บสลัดให้ไก่ หรือเนี่ย ลืมไปว่าวันนี้ต้องเก็บไข่ เก็บไปเลย วันนี้ไม่ได้ออกนะ วันนี้ ไม่ว่างเลยนี่ จะเที่ยงแล้วนี่ ตัดดอกไม้เสร็จจะไปอาบน้ำก่อน ไม่ให้ออกวันนี้ อยู่ข้างในนี่แหละ ได้ตั้งใจเก็บเนาะ ว่าจะมาตัดดอกไม้ นี่จะมาตัดดอกไม้ตรงนี้ ก็เลยเห็นสลัด เก็บสลัดไปให้ไก่ เห็นไข่ ฝนตกเพื่อนๆเอ้ย ว่าจะจัดโต๊ะ ให้แขกกินข้าวนอกบ้านหน่อย ไม่ได้ ฝนตกวันนี้ สงสัยได้จัดในบ้านนั่นแหละ เดี๋ยวยายรีบตัดก่อนฝนตก 5 โมง เอ้ย 6 โมง เอ้ย เที่ยงแล้วเพื่อนๆ ยายจะเอาแต่ดอกนี่แหละ ดอกอื่นมัน อยู่ได้ไม่นาน อุ้ย ยายลืมให้ดูเมื่อเช้าแฟนยายเอาไปทิ้ง แจกันอันแรกยาย โอ้ กี่วัน มันยังดีอยู่เลยนะ แต่ใบมันเหี่ยวนิดนึง ว่ายายกำลังว่าจะเอาไว้ผสมกัน คิดไปคิดมา โอ๊ย ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้มันยังดีอยู่ อันนั้นมันเหี่ยวน่ะ จะเอาแต่ดอกนี่แหละ ไม่เอาดอกอื่นมาผสม มันอยู่ได้นาน ทำก่อนเด้อ เสร็จแล้ว เดี๋ยวยายไปหาดูดอกโบตั๋น ไอ้ที่หอมๆ มันยังดีอยู่ไหม ถ้ามันดีอยู่ยายจะเอามาใส่นิดนึงให้มันหอมๆ แต่ว่าเดี๋ยวก็เอาออกเนาะ เพราะว่ามันอยู่ไม่ทน แต่แค่เอามาไว้วันนี้วันเดียว เดี๋ยวไปหาดูก่อนเนาะ นี่นะคะ มันอยู่ได้แค่ประมาณวันสองวัน มันก็ร่วงละ แต่ยายมาใส่ให้มันหอมเฉยๆเนาะ เสร็จละ ใช่ไหมเอ้ยง่ายๆ ซื้อเขาก็หลายบาทเด้อนี่ อยู่ได้นานเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะเนี่ย เนาะ ไปเดี๋ยวยายจะไปเก็บสตรอเบอรี่หน่อยนึง เอาไว้ให้แขกกิน เนาะมาทำอะไรข้างนอกให้เรียบร้อยเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มทำกับข้าว ยายมาเก็บสตรอเบอรี่ไว้เลี้ยงแขกตอนเย็น เก็บเอาลูกใหญ่ๆ พรุ่งนี้จะมาเก็บให้หมด นี่หาเก็บ เมื่อวานก็เก็บไม่ได้ถ่ายให้ดู เก็บไปกินประมาณกิโลหนึ่ง หวานหวานเพื่อนๆ มันสุกเต็มที่แล้ว ลูกเล็กๆอะยิ่งหวาน ชอบกินยายลูกเล็กๆไปเนี่ย หวาน นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆ <laughs> ว้าว ลูกโตๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ป้าเพื่อนๆ ยายยังไม่รู้ว่าจะจัดโต๊ะนอกบ้านหรือในบ้านดี ดูท่าทางมันก็เหมือนฝนจะตก อันนี้ยายเอาไว้ข้างนอกก่อนเพราะว่าข้างนอกอากาศมันจะเย็นกว่าข้างในหน่อยนึงเนาะ นี่ไปเดี๋ยวยายขอไปอาบน้ำก่อนเด้อ แล้วค่อยมาทำกับข้าวกัน น่าเสียดายเนาะ ดูดิ สงสัยน่าจะได้จัดในบ้านเลย จริงๆ ยายจะจัดโต๊ะไว้ก่อนค่อยไปอาบน้ำแต่ว่า <laughs> นี่มันยังไม่แน่ใจว่าข้างหน้าในบ้านหรือนอกบ้านเนาะ ไป คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าค่อยพาทำกับข้าวนะคะ ดู โอ้ย อยากจัดนอกบ้านเพราะอะไรกลิ่นมันหอมตลบอบอวนไปหมดเนาะเพื่อนๆ กิ่งองุ่นก็ยังไม่ได้ตัดเลย <laughs> เอากระดูกไก่มาให้แมว ไปคิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ